มีแฮกเกอร์ไหม มีก็รีบแฮกมาเลยนะเพื่อน จะได้ไม่เสียเวลาเล่น โอเค สีส้มอยู่นี้ คนเดียวเหมือนจะ AFK นะฮะ ออกเกมหรือเปล่าไม่รู้ สีเขียวกับสีม่วงอยู่กับเรา ห้องแอดมินมี2คน cafeteria มี3คน อยู่ห้องไฟ2คนนะฮะ สีม่วงวิ่งมา เฮ้ย ห้องไฟหายไปคนหนึ่ง ห้องไฟหายไปคนหนึ่ง โดนคิวแล้วลงท่อหรือเปล่า ไม่ ยังอยู่ เอาปิดไฟ ปิดประตูด้วย อ่ะ พี่คิวผมเลยพี่ <laughs> ว่าแล้ว <laughs> วันนี้นะฮะ ดวงผม ดวงไม่ดีจริงๆ เล่นมา5รอบเจอแฮกเกอร์ตลอดทุกตาเลยนะฮะ มีเจอรอบที่แบบพอจะเล่นได้หน่อย โดนคิวอีก คือผมจะพยายามใช้เครื่องไอ้ตรงเมื่อกี้นะฮะ จับ impostor นะครับ มันจะบอกตำแหน่งว่าใครอยู่ตรงไหน แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าใคร แต่จะเห็นว่าใครอยู่ตรงไหนกี่คน แล้วก็มานั่งเดาดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้น แล้วก็ไปจับเหตุการณ์ดูนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมี impostor อยู่ในท่อนะครับ ในห้องที่เราอยู่เนี่ย หรือว่าห้องอื่นก็ตามนะฮะ มันก็จะนับด้วยนะฮะ นับเป็น1คนอยู่ในนั้นด้วย โดนโหวตไป3โหวตโอเค แล้วก็ออกเลย เฮ้ยแต่แฮกเกอร์เยอะจริงๆวันนี้ ไปเซิร์ฟ beta ก็ยังเจอนะฮะ มีไหมมีไหมมีแฮกเกอร์ไหม <laughs> วิ่งถามหาแฮกเกอร์ก่อน สีเขียวอ่อนอยู่กับเรา คือผมจะพยายามใช้เครื่องนี้จับ impostor ให้ได้นะฮะ นี่คือเป้าหมายของวันนี้ แต่จะรอดหรือไม่ โอ้ยอยู่5คน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ห้องแอดมินทำไมเยอะจัง เดี๋ยวก่อน มีคนอยู่ในท่อหรือเปล่า3คน นี่ไง สีฟ้าอ่อน สีฟ้า What? ผมอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนู้น เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ ขึ้นมา5คน 4-5 คนเอา คิวผมเสร็จแล้วออกเกม แอดมินอยู่ตรงไหนเนี่ยด่านนี้ ห้องแอดมิน สีขาวอยู่ตรงนี้ มันมีแต่เครื่องนี้ใช่ไหมด่านนี้ เครื่องดูว่าใครยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ คอมมูตรงนี้ อย่าเพิ่งคิวนะ ไม่เอาอะไม่ทำตรงนี้ ทำตรงอื่นก่อนดีกว่า <laughs> โอ้สีแดงโดนคิวครับ2คิวไปแล้วเหรอ คิวเดียว สีเหลืองเจอ สีฟ้าอ่อน มีข้อพิสูจน์ไหมล่ะ สีน้ำเงินบอกว่าไม่รู้นะฮะว่าร่างอยู่ไหน แต่คนที่ report ไม่ยอมบอก จะโหวตมั่วก็ไม่ได้นะ ข้ามก่อนแล้วกัน ข้ามก่อนเพื่อน ยังไม่ค่อยมีข้อมูล ทุกคนข้ามกันฮะ ไม่ได้แบบหลงเชื่อง่ายๆ ไม่มีใครโหวตสีฟ้าอ่อนเลยนะ มีแค่สีเหลืองคนเดียว แต่เขาอาจจะเป็นก็ได้นะแต่ว่าไม่มีข้อมูลไงคนเจอก็ไม่ยอมบอกอ๋อเครื่องอยู่ตรงนี้ ดีเลย เราอยู่ที่แอดมินอยู่กัน3คนนะฮะออฟฟิศมีคนหายไปเมื่อกี้หายแบบแวบเลยอะที่แลบมี2คน อะไรโดนตัด โอเคปิดแล้ว สีเหลืองน่าสงสัยเมื่อกี้ ยังอยู่กับสีชมพูนะฮะ ห้องแลบหายไปแล้วห้องออฟฟิศ อ๋อถ้าเกิดมาอยู่ทางเดินก็คือหายไปเลย O2 คนหนึ่งฮะ แล้วไปห้องไฟ ลงท่อหรือเปล่าห้องคอมมู ตามทางเดินมันไม่ขึ้นนะฮะสีส้มกด ฉันเห็นสีฟ้าอ่อนลงไปในท่อเห็นผ่านกล้องเนี่ย สีเหลืองก็ยืนยันว่าฟ้าอ่อนนะฮะ สีส้มเห็นสีเหลืองเห็นโอเคโหวตฟ้าอ่อนกันลองดู ใช่ไหมฟ้าอ่อน เพื่อนยืนยันมา2คนก็น่าจะใช่นะ โอเครอบนี้ easy โอเคครับกลับมาที่ด่านแรกนะฮะรูดบัตรก่อนดีกว่า มีคนออกไปหนึ่ง เราอยู่กัน4คนโอ้โห อ่ะกดปุ่มมั่วนะฮะบินไป มาดูเครื่องกันต่อ ห้องแอดมินห้องอาวุธ2คน ออกซิเจนอ่ะเปิดเองก็ได้ เรียบร้อย ข้างบนมีใครไปเปิดไหมออกซิเจนอยู่3คนนะฮะ4คน เฮ้ยเหลือคนเดียว What อ๋อวิ่งออกไปกันเหรอ สีม่วงอยู่กับเรา Navigation นะครับ2คนเหลือคนเดียว แล้วไปโผล่ที่ไหนไหมอีกคนหนึ่งเมื่อกี้ ห้องอาวุธกระพริบ เดี๋ยวมีคนลงท่อที่ห้องอาวุธแน่เลย มาที่ Navigation แล้วเหลือ1คน น่าจะ คิดว่าอาจจะลงท่อนะฮะ นี่ไง โอ้โห <laughs> แต่ไม่รู้ว่าใคร เอ้าเฮ้ยแต่ผมกด report นะเมื่อกี้ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวทำไมผมขึ้นเป็นสีดำอ่ะชื่อผม เจอร่างที่ห้องอาวุธนะฮะ แต่ว่าไม่เห็นใครเลย ทำไมชื่อผมเป็นสีเนี่ย ยังไม่ได้โดนคิวนะสีเขียวอ่อนด้วย2คน เกิดอะไรขึ้นเอ้าแล้วก็ไม่มีเวลาให้โหวตด้วยเหรอ ไม่มีเวลาขึ้นด้วย สีเขียวอ่อนเขียวเข้ม เฮ้ยอยู่3คนเขาตัดออกซิเจนนะฮะไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราดูนี้เอง เขียวเข้มปิดไหม ห้องอาวุธมาคนหนึ่งฮะ สีม่วงอยู่กับเรา3คน ไม่มีใครไปเลยห้องนู้น น่าจะมีคนโดนคิวแล้วแน่เลย อ๋อยัง เขียวอ่อน โอเคปิดแล้ว task ไม่ต้องทำเลยครับ ไม่มีใครทำเลย สีดำกด ชื่อยังไม่หายนะฮะ ยังเป็นสีดำอยู่ สีม่วงฮาว เห็นสีม่วงยืนอยู่ อ๋อคิว อ๋อเคย่อมาจากคิว โอ้ยผมก็งง เห็นสีม่วงนะฮะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็เห็นการคิวเกิดขึ้น ประมาณนั้น โหวตสีม่วงไป2คน ผมกับสีดำ ใช่ไหม โอ้ใช่ อยู่กัน3คน4คน4คนโอเคเขาตัดไฟฮะ อยู่ที่ storage 3คน4คน เมื่อกี้มีคนไปห้องชิลคนหนึ่ง แสดงว่ากดที่ท่อแน่นอนแล้วไป weapon แล้วก็มา cafeteria ครับ ชัวร์เลยใครอยู่ cafeteria ใครอยู่คาเฟ่ มีไหมมีไหมมีไหมไม่มี ยังไม่ขึ้นไปจากท่อ ชัดเลยฮะเมื่อกี้ มุดท่อไปอยู่ med bay ห้องกล้อง อยู่ที่ห้องกล้อง อยู่ที่ข้างล่างครับ เฮ้ย reactor สีเขียวโดน kill ครับ สี reactor จริงด้วย สีม่วงเจอ มันดูเหตุการณ์ได้นะไอ้เครื่องนี้ แต่ต้องเดาเอาเองว่าเกิดอะไรขึ้น ผมอยู่กับใครอ่ะ ผมไม่ทันได้ดู skip กันหมดเลย รูดบัตรก่อน เอาเลิกเอาชัย อยู่ที่ storage 2คน แอดมิน2คนนะฮะ สีม่วงอยู่กับเรา ที่ห้อง shield ครับ เมื่อกี้หายไป ไปโผล่ที่คาเฟ่หรือเปล่า cafeteria เฮ้ย ห้องเรามี3คนได้ไง มีคนอยู่ในท่อคนหนึ่งอ๋อ ยืนกดตรงนี้กันอยู่ ห้องกล้องมี2คน เนี่ย cafeteria warp มาที่ med bay หรืออาวุธไม่แน่ใจ med bay มีคนหนึ่ง ห้องกล้องเหลือคนเดียว med bay มีคนหนึ่งห้องกล้องหายไปไปอยู่ที่ reactor ฮะ แอดมินมีอยู่3คน จริงด้วย สีแดง สีขาว med bay มี2คน ถ้าเหลือ1คน med bay เดี๋ยวนะ med bay ผมสงสัยครับ ขอไปดูหน่อย เหมือนจะมีการ kill เกิดขึ้น นี่ไง โอ้โห แต่ไม่รู้ใคร ที่ med bay เพื่อน ไม่เห็นใครเลยนะ ทุกคนถามว่าใครใคร แต่ผมไม่เห็นใครเลยนะ ผมอยู่กับสีแดงสีขาวที่แอดมินเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ด้วยกัน เขาอาจจะสงสัยว่าผมวิ่งไป kill หรือเปล่า ข้ามนะ มีคนโหวตผมคนหนึ่ง แต่สีดำโดนโหวตไป2คน อ้าว ห้องอาวุธ2คน แล้วก็หายไปทั้งคู่ ไปโผล่ที่ navigation 2คนเหมือนกัน โอ้โห เพื่อนกำลังเช็คอยู่ดีๆ โอเค ใครสักคนมาตรงนี้หน่อย <laughs> โอเค ถือว่าใช้ได้ผลนะ แต่ว่ามันก็จับยากว่าเป็นใครเป็นคนทำใช้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะฮะแต่ว่ามันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะครับ